สวัสดีนะคะ วันนี้เป็น EP 2 เนาะที่พูดต่อเรื่องโรคหนังแข็งนะคะ ตรงนี้แสงมันก็จะเข้าหน่อย เพราะว่า เป็นหลังร้านก็จะมีแสงหน่อย พูดถึงเมื่อวานต่อที่ว่า เราก็จะรู้สึกอาการคนที่จะเป็นโรคหนังแข็งอะ อาการก็แสดงออกว่า ตอนที่เรานอนแล้วลุกขึ้นมาเราจะรู้สึกว่า เราลุกไม่ค่อยขึ้นนะคะ <laughs> ลุกยังไงก็ไม่ขึ้น โอ๊ยทำยังไงมันปวดเมื่อยไปหมดเลยนะคะ ปวดเมื่อยโดยเฉพาะ อันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะสะบักแขนตามไหล่เราจะยกแขนไม่ขึ้น ตอนที่ป่วยนะ ยกแขนได้แค่นี้กว่าจะรู้ตัว ทุกทีจะออกกำลังกายตลอดใช่ป่ะมาอยู่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายคืองานเยอะมากมันมี งานสองหน้า มีทั้งร้านกาแฟแล้วก็ทำผม ทำกับข้าวให้อีกนะคะให้กับร้านกาแฟอีกใช่ไหมของลูก พอทีนี้มันพักผ่อนน้อยไง ทุกอย่างอะถ้าชีวิตของคนเราเนี่ย การพักผ่อนน้อยคือเรื่องสำคัญมากเลย รู้ตัวเลยว่า นอนเกือบตีหนึ่งตื่นตอน6 โมงเงี้ยซึ่งเราอายุเยอะแล้วนะตอนนั้นนะ ตอนนั้นก็ประมาณ50ต้นๆตอนนั้นนะ ตอนที่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วก็พักผ่อนน้อย ตื่นแบบนี้ทุกวันแล้วกลางวันไม่เคยได้นอนเลยทำแต่งาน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 โน่นนี่นั่นนั่นนั่นมีแต่เรื่องเครียดเครียดเข้าในหัวเราด้วย หลายเรื่องหลายราวเนาะตอนนั้นนะ ยังคิดเลยว่าผ่านมาได้ไงเนาะมีเรื่องสารพัดที่เข้ามาอยู่ กับชีวิตประจำวันแต่ละวันนะ แต่โชคดีที่ แม่ย่าเนี่ยเป็นคนที่นอนง่ายหลับง่าย ไม่ว่ามีเรื่องอะไรนะก็จะวางไว้เลยว่า ตรงนี้นะฉันจะนอนแล้วนะแค่นี้จบแล้วก็ไปนอนหลับอุ้ย <laughs> โชคดีตรงนี้เป็นคนหลับง่ายไม่ว่าแล้วไม่แปลกที่ด้วยนะคะ คือแบบที่ไหนก็หลับได้อะไม่จำเป็นว่าแปลกที่แปลกทางก็เพราะเป็นคนที่ จะเรียกว่าโชคดีที่เป็นคนที่ไม่ขี้ระแวง คนที่ขี้ระแวงเขาจะนอนไม่ค่อยหลับจริงๆเรื่องนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เขาจะเข้าในหัวแล้วเขาก็จะกลัวแล้วก็ระแวงใช่ไหม แต่ว่า อันนี้ไม่เคย ตรงไหนก็ได้ ให้หลับได้หมดแหละเป็นอย่างนี้ค่ะก็พอตื่นมาเอารู้สึกว่า ปวดเมื่อยปวดเมื่อยใช่ไหมมันก็ยังไม่ออกอาการนะ เราก็ยังกินสเปะสปะไปทั่วปกติที่เป็นคนชอบกิน มะเขือเทศอ่ะ ก็กินมาปกติตั้งนานแล้วเนาะ กินมะเขือเทศเยอะกินวันกิโลมั่งอะไรประมาณนี้ชอบกินตำมะเขือเทศนะไม่ชอบกินตำมะละกอนะ ชอบกินตำมะเขือเทศไม่รู้เป็นอะไรชอบมาก <laughs> อร่อยใส่กะปินิดนึงเงี้ย หัวหอมกระเทียมตำเข้าไปกันแล้วก็กิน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 มะเขือเทศสีดา แต่ก็ข้าวอะไรก็กินปกตินะคะ แต่ว่าเป็นคนกินน้อยเนาะ แต่สำคัญที่สุดการพักผ่อน การออกกำลังกายในช่วงนั้นก็ไม่มีเลย เพราะว่ามันเหนื่อยเนาะ ทำงานก็เยอะแล้วเงี้ย ก็เลยไม่มีเวลาที่พักผ่อนเนาะ นั่นแหละจะทำให้ภูมิแพ้ของเราอะแย่ ร่างกายเราก็จะอ่อนแอ เราจะไม่มีภูมิต้านทาน เพราะว่าเราพักผ่อนน้อยเนาะ ก็เลยเกิดอาการป่วยอะไรประมาณนี้ แต่ก็สังเกตดูบางคนที่ป่วยก็มีนะ อายุ 15 เคยเจออยู่คนอายุ 15 ชื่อน้อง ขอเอ่ยชื่อเขาน้องเขาเสียไปแล้วแหละ ชื่อน้องภูมา ได้คุยกันนานอยู่น้องเป็นคนทางใต้อะ เป็น น้องเขาเป็นอิสลามมั้ง น้องบอกว่าป่วยมาตั้งแต่อายุ 15แล้วพอมาตอนไหนนะ อายุเท่าไหร่ไม่รู้ น้องเขาก็มีลูก1คนนะ แล้วแฟนเขาก็ เขาไม่เคยพูดถึงแฟนเขาอะเนาะ ก็เห็นเขาไปไหนก็ไปคนเดียวกับพ่อแม่เขา จนเขาถึงอายุเท่าไหร่นะ 22 มั้ง น้องเขาก็จากไป เพราะว่าเหมือนน้องเขาก็เดินไม่ค่อยได้ แต่พอ มาได้กินยาคุณหมอใช่ป่ะ น้องเขาก็พอเดินได้แบบพยุงได้ ไม่ต้องไปใช้รถเข็นอะ เมื่อก่อนเขาจะใช้วีลแชร์ใช่ป่ะ ไปไหนแล้วก็เอาเครื่องออกไปด้วยอย่างนั้นอะ พ่อแม่เขาก็ดูแลดีมากเลยนะคะ จนถึงวาระสุดท้ายของน้องเขากินอะไรไม่รู้แล้วรู้สึกว่า มันจุกเหมือนกรดไหลย้อนอะ กระเพาะเขาไม่ย่อยไง เพราะว่าคนป่วยหนังแข็งอะ มันจะแข็งไปถึงกระเพาะข้างในนะ ถ้าใครเป็นที่อาการหนักๆอะ ต้องระวัง ไม่ใช่โรคกรดไหลย้อนนะ แต่คือ มันจะตรงเนี้ยเขาเรียกหลอดอาหารนะ ที่เรากลืนลงไป มันก็จะแข็งไปถึงกระเพาะค่ะ พอดีทีนี้อย่างกับแม่อย่างเงี้ย แม่ไม่เคยให้เป็นอย่างนั้น คือโชคดีที่เป็นคนชอบกิน ของอุ่นๆน่ะ โชคดีตรงนี้ที่ไม่ต้องมาปรับตรงเนี้ย เพราะว่าผู้ป่วยหนังแข็งแต่ละคน เขาบอกว่าต้องกินอะไรที่มันอุ่นๆ ร้อนๆ ใช่ป่ะ มันจะช่วยได้ใน ข้างในของเราไง เช่น หลอดอาหาร ลำไส้ กระเพาะเงี้ย จะได้รับความอุ่น แต่ถ้าใครติดความเย็นนะ คนนั้นอะแย่ อาการแย่จริง ชอบกินอะไรที่เย็นและปั่นอะไรพวกเนี้ย น้ำแข็ง น้ำก็ต้องกินเย็นๆอย่างเงี้ย คนนั้นนะจะปรับตัวยากแล้วก็ทุกข์ทรมานเนาะ ทีนี้อย่างแม่ต้มกินคนชอบกินน้ำชาแล้วก็ ต้มตลอดกินกาแฟก็เป็นกาแฟร้อนไม่ชอบกินกาแฟเย็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ ไม่กินชาเย็นชาเขียวอะไรพวกเนี้ยขายนะแต่ไม่เคยกิน ทำอร่อยแต่ไม่เคยกิน แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเงี้ยเราก็จิบนิดเดียว ถ้าเป็นร้อนนะกินชาเขียวชาเย็นมาก่อน แต่พอมากินชาจะรู้สึกว่าปวดตามข้อตามกระดูกนะ ตอนที่ป่วยใหม่ๆอ่ะ เอ๊ะทำไมปวดข้อปวดกระดูกแทบทนไม่ไหว ก็เลิกกินชาไปก็ มาก็หลังก็เริ่มก็ยังไม่รู้นะว่าป่วยเป็นโรคหนังแข็งกว่าจะรู้เนี่ย มือมันออกอาการที่ค้ำแล้วก็ดำแล้วก็บวมไปหาคุณหมอข้อและกระดูกเขาบอกว่า ไม่ใช่แล้วอันนี้นะไม่ใช่เป็นโรคข้อโรคกระดูกแล้ว คนไข้เป็นโรคหนังแข็งให้ไปรักษาเลยเขาบอกเงี้ยมันออกตามผิวแล้วเขาบอกงี้ เนี่ยประมาณเนี้ยเขาเรียกว่า2 ปี2 ปีไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเราป่วยเป็นโรคหนังแข็ง <laughs> คิดดูแล้วกัน แล้วคนบางคนอะจะรู้ได้ไงบางคนบอกหมอตรวจพบเจอเพิ่งเป็นปีนี้ไม่ใช่ คนที่เป็นแบบถ้าออกอาการ มือตึง แข็ง ผิวหนังผิวอะค้ำยังไม่ถึงกับแข็งแต่ค้ำเปลี่ยนสีจากตัวเองเป็นคนขาวก็จะเป็นคนค้ำๆเริ่มมีคนทักทำไมดำจังทำไมดำจังหลานสาวก็บอกว่าทำไมป้าเดี๋ยวนี้ป้าดำนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็มองดูก็เหมือนเดิมนี่หว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยเพราะจะไม่รู้เรื่องหรอกในช่วงแรกๆอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตักอาหารมาจะใส่ปากเนี่ย เหลือแต่ข้าวเข้าในปากอาหารก็ร่วงลงไปใส่จานเราก็ไม่สังเกตอะไรวะ กินข้าวทำไมอาหารของเราเราตักเข้าปากเนี่ยมันจะมีอาหารด้วยใช่ไหมแต่มันตักเข้าไม่ได้มันเข้าแต่ข้าวแล้วก็เศษอาหารก็ตกลงไปที่ชามแต่ที่ไหนได้กว่าจะมารู้ ปากมันหดไงกรามมันหดปากยังไม่หดนะเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนปากหนังริมฝีปากก็ปกตินะปากไม่หด บัดกรามหด เราอ้าปาก เยอะไม่ได้ เราก็ไม่รู้เนาะอันนี้คือจุดสำคัญถ้าใครเป็นโรคหนังแข็งอาการนี้2อย่างเนี้ยจะรู้เลยอาการปวดเมื่อย ตึง ตื่นมามือชา มือนี่ชามากๆเลยนะไม่ใช่ชาธรรมดาชามากๆก็แช่น้ำอุ่นอะไรไปเราไม่รู้อะเนาะ แล้วก็เนี่ยอันที่สองที่จะรู้ก็คือ อ้าปากได้นิดเดียวต้องพยายามอ้าปากตัวเองดูนะคะถ้าใครรู้ทันตรงนี้รักษาได้เร็วมากแต่ไม่ใช่รักษาหมอโรงพยาบาลนะ <laughs> ถ้ารักษาโรงพยาบาลไม่มีทางหาย หมอจะบอกเลยว่าไม่มียารักษานะคนไข้ต้องทำใจนะว่า อยู่กับโรคให้มีความสุข แล้วพอโรคนี้ไม่มียารักษาอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ ในอนาคตคนไข้อาจจะพิการหรืออะไรแล้วแต่ว่าการดูแลตัวเองอะแค่ไหนอะไรเงี้ย ขอให้อยู่กับโรคมีความสุขรักษาตามอาการนะคะคุณหมอก็จะบอกเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะมีคนดูแลอยู่แล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องกลัวเขาว่างั้นก็คือไม่สามารถทำงานได้ไงพอต่อไป <laughs> นิ้วจะหักมือจะงอใช่ไหมเท้าก็ไม่สามารถเดินได้ตอนแรกยังไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมเราจะเดินไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดคนเดียวขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหมอจริงเขาบอกคนไข้ต้องดูแลตัวเองอย่างดีนะคอยนวด คอยประคบ แล้วก็แช่มือด้วยน้ำอุ่นทุกวันเลยนะเขาบอกอย่างนี้ พอมาตอนหลังมันไม่สามารถทำงานได้จริง เพราะขนาดช้อนจะตักใส่ปากเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะ จะจบแล้วแต่ EP นี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาต่อว่า แค่ช้อนตักข้าวอ่ะ ยังยกไม่ไหวอ่ะเพราะมือมันแข็ง เราไปหยิบอะไรมันก็จะเจ็บนะคะ ขอบคุณนะคะ